มาเด้อพี่น้องครับ มาเด้อ มาเก็บหอยยามกุ้งไปนำครับพี่น้อง นี่ครับหอย บ่ฮู้ว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้ เบิ่งครับพี่น้อง หอยจูบกำลังแผ่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่เห็นแล้ว อึ๊บ ครับ ย่างตามขอบห้วยไปครับ เก็บไปนำครับพี่น้อง หอยเชอรี่ มายามกุ้งนำครับพี่น้อง นี่ครับ หอยก็เริ่มแผ่หลายแล้วครับพุ้นน่ะ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง เอาลูกมันมาปล่อยสานำครับพี่น้อง นี่ก็หอยจูบครับพี่น้อง อันนี้ก็ปูครับ เอาไปป่นครับ สี่ห้าตัวก็ป่นได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งครับพี่น้อง มื้อนี้มีแต่แนวมันหมานครับพี่น้อง หอยกะแผ่เนาะพี่น้อง มันก็ได้หลายครับพี่น้อง